โอ้ลืมใส่น้ำปู น้ำปูนี่ลืมตลอด
แนวคนบ่สู่กินเนาะมันก็จะบ่ขอมันก็จะบ่บอกเนาะว่าใส่น้ำปูนำ
แม่นล่ะ แต่เราก็บ่ใส่หลายมันเหม็น โอ้ ตู้นั้นก็บ่เห็นเราสู้มากินเด้ ไอ้ป้าจะบ่
เนาะ
นี่นะเราอยู่นี่นะ
โดยอาเกียง
เออ
มื้อนั้นก็ไปกินข้าวนำเพิ่นเราลงมา
ตะกี้เรามาดูอยู่เดี๋ยวเราบ่ใส่ออกมา
ไปมายากไปมายากเด้อันนี้
ไปวัด จำปาสักซอกของดีมาให้ได้แม่
ของดีเฮ็ดให้เราจึงรู้ว่าอันใดของดีของแหวเขาตั๋วว่าอันใดเป็นของดีนี่ของดีบ่
บ่ไปขอนำอาจารย์อยู่วัดนั่นเนาะ
โอ้
เจ้าไปวัดเจ้าก็ขอนำเพิ่นอาจารย์ข้าน้อยขอของดีเฮ็ดค้าเฮ็ดขาย ก็แต่งเพิ่นก็
วัดหยังเกาะมีวัดหยังตอนเราไปนะวัดสูงๆหั้นนะวัดจอมเพชรบ่วัดหยังอยู่ใต้นะวัดหยังอยู่สูงๆอยู่มันสูงๆ
นั่นแหละมันจะอันเพิ่นนั่นจักศักดิ์สิทธิ์นะมาเขามานะ อันของดีไปเฮ็ดค้าเฮ็ดขายนี่นะยาท่านยาจาน เพิ่นเอาให้
หลวงพระบางได้วัดใดศักดิ์สิทธิ์
จักหยังว่าเราบ่ได้ไปจักเทื่อหลวงพระบาง ข้อยยังบ่เห็นเมืองหลวงจักเทื่อ
บ่โอ
เขาเจ้าชวนไปเที่ยวเขาก็จักสิกินไปแลกหยังตัวนี้
้ ตำให้กับเจ้า
อัน เขาเจ้ามาแต่อเมริกาชวนไปบ่ได้ใส่
โอ้ยเจ้าเลยบ่ไปยามคนชวนไป
โอ๊ยมันก็บ่แม่นว่าอันนั้นมันความยากครอบครัวเด้
ฟังหาอยู่หากินเนาะไปฮ้านก็ได้ปิด
แม่นแล้วเราไปแล้วไปเป็นทิศสองทิศมันไป
โอ้ยโดนโพด
ด้ามน้อยเราก็บ่ว่าดอก เด้เจ้าสิถ่ายอันนี้มา
ตักขึ้นมาบัด
ทอดปลา บ่ได้เอาปูลงอีกให้เจ้าเบิ่ง เด้
น้ำลายเหยเลยนี่
ปูลงอีกบ่
<laughs> น้ำลายเหย
ก็หาก็เอามาเขาก็หาล้าง
โชคดีเนาะซั่นนะโอ้อยู่ใกล้นะมาแต่ทราชนี่เนาะ
เออเงินนั่น เขาเจ้าทอดน้ำก้อน อันเขาเจ้ามาแต่บ้านนั่นน้ำเกี้ยงนาซับนะเขาเจ้าขุดเอาได
ได้คือสิหายากเนาะสมพอ
แพงไดแม่นแพงดิฮะ
ก็ขึ้นเลยขอบใจนะ โอเค
มันแพง
โซสิได้กินว่าติ
แม่นแล้ว
มันบ่อนใดบ่อนใดเนาะปลาแดกมาแต่หั้นหั้นนี่ มะกล้วยก็หายากสิตาย
กล้วยเขาเจ้าก็ซื้อมาให้อยู่ตลาดบักชี
<laughs> นี่ข้าวปุ้นเลยเนาะ
ข้าวปุ้นตัวนี้
ปุ้นแล้วตำมะเขือให้เรา
ดุ้งนะก็จอดเต็มพาไปเลย
น้ำ
เขาบ่ได้กินตั้งแต่เจ้าต่ำให้เขาปีกายนี่พุ่นได้เดือนหยังเดือนสองบ่เขามาปีกายนี่ย่างมาตอนนั้น
มาก็หนาวบ่หนาวปานใดเนาะ
ปีกายนี่บ่ได้หนาวเนาะเจ้ายังอยู่นอกอยู่อะ
อยู่นี่นะอยู่นี่นะย่านนี้นะ
โอ้แม่นละแม่นละเขาต่อมาเลยเนาะแม่นละอันนี้เขาเจ้ามุงต่อ
ที่เพิ่นเฮ็ด
เยี่ยวทางนี้
เออ เจ้าของตลาด
แต่ว่าห้านเฟอก็ยังอยู่นี่เนาะมาใกล้ๆอยู่
เออร้านเฝออยู่นี่ นี่เราก็ย้ายเนี่ยเข้าไป ตื้มให้
ป่าดิ
ฮะ
อยู่ในห้านปิ้งปลา
ได้ๆสาม
แซ่บบ่อยู่
เออก็พวกเก่าอะแหละ
เออผู้อยู่ข้างๆเมืองซ้ายเจ้าของตัวแม่นบ่
เออได้อยู่กลาง อยู่ทางกลางนี่ห้านทางกลางเนี่ยเราอยู่กับซ้ายก่อน
อยากเข้าใจไปเฮียนน้ำซันดี้เด้อ
ตอนมาสุดแล้วเนี่ยเนาะมัน
ได้แล้ว
จะอยู่กลางมีห้านเฟอเบื้องขวาแล้วห้านปิ้งปลาเบื้องซ้าย เอิ้นแต่เราคืออะไร เรายางไปหลงห้านแล้วไม่ใช่ห้านเดียวดิหรือว่าสองห้านวะ โอ้ยตายแล้วน้ำลาย
กินให้เบิร์ดเดอร์ให้หลาย
จะญาติกันจริง
ใส่กระปุ้นหลายจ้ะ
เนาะล้างน้ำอีกเนาะ
มันล้างมันก็บ่แตก
แม่
แห้ง แสบมือเว้ย มือแตกละ
ได้กินแล้วขี่รถไปเช้า30 นาทีสิเนอะ รถบ่ติด
เด็กแค่หมูนะเป็นเรื่องเอาได้
โอ้ยเขาเลือกบ่เปลี่ยนเรื่องให้เขาไหมแนว
เดี๋ยวเสียจากย่างเอา
เจ้ามันหลายคน
เอาจากถุง
เอาแนว
ถุงใหญ่ถุงน้อย
คนก็